I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> ส่วนใครแต้มน้อยสุดก็ชนะใช่ไหมคะ
ที่ได้ทัน <laughs> โดนทำโทษ <laughs>
จะได้นั่งฟังคุณปู้ร้องเพลงยาว
เอานี่แอบดูก่อนแล้วเหรอ
ๆฮะยัง
เอาแล้วทำไมถึงรู้ว่าบทลงโทษคืออะไรอ่ะ
หุยมีคนเผลอ spoil เฮ้ยเฮ้ยมีคน spoil
ใจ หนึ่งใจจะต้องการอะไร
<laughs>
ใจ หนึ่งใจจะต้องการ อะไร
คือเมื่อกี้กำลัง stun จากกับภาพอยู่กำลังมองภาพแบบ
ทำไมเขาถึงเอาภาพนี้
<laughs> ใช่เมื่อกี้คือ stun กับภาพ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปต่อกันที่ คำที่6กันเลยดีกว่า 1
ได้เลยอะ ไป
2 3ปึ้ง
โอ้โห donate
อ้าว
donate มาจากที่คุณบู ดู donate สิ อ่า